แต่ก่อนเคยออกยี่ห้ออื่นใช่ไหมล่ะมันขับไม่ถูกใจนะ
อืม
มันพอมาขับ
ฟอร์ด
ฟอร์ด
ค่ะ
มันมั่นใจกว่ากันไง
อ๋อค่ะ
ดีกว่ารถหรูราคาหลายล้าน
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะผู้จัดการปุ๊กฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขาอำเภอกระนวนเรามาแวะเยี่ยมเยียนลูกค้า วี ไอ พี กันค่ะ คุณเสนอโสพลนะคะ ซึ่งทางคุณเสนอโสพลนะคะเป็นเจ้าของร้านนอเจริญยนต์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ออกรถยนต์ฟอร์ดกับทางขอนแก่นสหชัยเราทั้งหมดถึง ห้า คันเลยค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาเยี่ยมเยียนลูกค้านะคะ พร้อมกับมอบของสมนาคุณให้นะคะ นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านุ้ยขออนุญาตสอบถามนะคะคุณพ่อเสนอโสพลนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงถึงได้ออกรถ
ครับ ครับ
ทั้งหมด ห้า คันนะคะ ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยคุณพ่อรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกว่ามันใช้ดีแต่ก่อนเคยออกยี่ห้ออื่นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
มันไม่ มันขับไม่ถูกใจนะพอมาขับ
ฟอร์ด
ฟอร์ด
ค่ะ
มันมั่นใจกว่ากันไง
อ๋อ สมรรถนะ
มัน
มั่นใจเรามีความมั่นใจนะคะ
ครับมัน ยิ่งมารุ่นนี้ยิ่งดีมากเลย
วี หก ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ดีกว่ารถหรูราคาหลายล้าน
<laughs> แล้วทำไมคุณพ่อเสนอโสพลถึงได้ตัดสินใจซื้อรถที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยคะ
ครับก็หนึ่งอยู่ใกล้
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบริการดีด้วยอย่างนี้
การบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
หลังจากที่ออกรถที่
ก็
สาขากระนวนไปแล้ว
ก็ประทับใจครับอยู่ใกล้ก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
บ้านเรานี่แหละ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วคุณพ่อออกรถอ่าเซลล์ดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับดีเซลล์ดูแลกันเองเนี่ย
ค่ะ
ชอบ คนกระนวนเหมือนกันอย่างนี้
ค่ะ
ดีบริการดีอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะก็ปุ๊กขอขอบคุณคุณเสนอนะคะที่ให้ทางฟอร์ดขอนแก่นสหชัยเราได้มาดูแลรถทั้ง
ครับ
ห้า คันนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังไงฝากร้านนะคะของคุณเสนอโสพลไว้ด้วยนะคะร้านนอเจริญยนต์นะคะทำเกี่ยวกับอะไรคะร้าน
ครับ ครับ ซ่อมรถจักรยานยนต์ทุกรุ่น
ค่ะ
จำหน่ายชิ้นส่วนอะไร
อะไร ทุกรุ่นด้วย
ค่ะร้านร้านเราอยู่มาแล้วสักกี่ปีคะ
สามสิบปีขึ้นครับ
สามสิบกว่าปีแสดงว่าคนกระนวนนี่รู้จักร้านคุณเสนอหมดเลย
ครับ ก็รู้จักมากอยู่
นะคะค่ะ
ครับ
ยังไงก็ปุ๊กฝากไว้นะคะว่าถ้าเลือกฟอร์ดต้องเลือกสหชัยนะคะแล้วก็เราเป็นผู้จำหน่ายนะคะที่ทำยอดขายอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นและก็เราอยู่กันมานานแล้วถึง
ครับ
ยี่สิบแปด ปีนะคะซึ่งเราก็จะมีลูกค้านะคะที่เป็นระดับ วี ไอ พี แบบนี้นะคะที่ออกรถกับเราหลายๆคันนะคะยังไงก็ขอฝากฟอร์ดขอนแก่นสหชัยเอาไว้ด้วยค่ะ เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย
เลือกฟอร์ด สหชัย